ปรบมือหน่อยครับ ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ แนะนำตัวเองเลยครับ
ผมมีชื่อว่ากิตติคุณมากสุขครับ
ครับ
อยากฟังชื่อเกาหลีผมไหมครับ
ฟังก็ได้ครับ
กิตติคุณมากสุข
อะไรนะ
โทษอีกทีได้ไหมฮะ
กิตติคุณมากสุข กิตติคุณมากสุขกิตติคุณมากสุข
คิดคุณมาโซ
โอเค
เกาหลี คือมาโซ่เนี่ยมันพวกญี่ปุ่นแล้ว เกาหลีมันต้องยองยองซออย่างเงี้ยยังพอ
มันมีคำแปลไหมฮะ
แปลว่ากิตติคุณมากสุขครับ
เอาแล้วครับทีนี้ ทีมงานเซตหลุมรอเลยนะครับ
ว้า
เซตรอเลยอ่ะ มั่นใจไหมครับกับเรื่องเล่า
ว้า มั่นใจครับ
ควันมันมาแล้วครับทีเนี้ย
มั่นใจครับ
ฮะ
มั่นใจครับ
คุณต้องเรียนออกเสียงใหม่นะครับผมไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย
ผม ก็พูดว่ามั่นใจครับ
มั่นใจครับโอเค
ครับผม
เรื่องที่จะเล่าชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
สังฆทานของคุณตาครับ
สังฆทานของคุณตา
ครับผม
พร้อมไหมครับ
โอ้โห หมายเลข4นี่จะไหวไหมครับพี่ ไม่รู้ว่าจะเล่าเป็นภาษาไทยหรือว่าเกาหลี แค่ชื่อก็เอาพี่เต๋องงไปแล้วล่ะครับ แต่สุดท้ายจะเป็นใครที่รอดพ้นจากฮารูฟึบไปได้ มาเจอพี่แวนคนสุดท้ายนี่แหละครับ ว่าเขาจะช่วยให้ฮารูฟึบวันนี้ มีคนที่ผ่านไปได้หรือไม่ครับ
พร้อมนะถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเลยครับ
ครับผมแต่วันสงกรานต์ที่ผ่านมาครับผมไปทำบุญให้ตาสวดศพเอาแล้วเราก็เริ่มเข้าพิธีสวดมนต์ รถกระบะ สีแดงดำเปิดเพลง ไปเที่ยวกันไหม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 ไปกันรีบไปไปไป ไอ้จังหวะที่พระสวดมนต์ เวเดียวว่าแล้วไอ้ตรงไหมไหมโยที่ว่าไหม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  ไอ้ตรงนะโมตัสสะช่วงท่อนฮุกพอดี นะโมตัสตับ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  อ้าวพาตาผมไปกินตาบิก
มันเหมือนเรื่องผีอะครับ ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันแบบมันไม่ใช่เรื่องตลกอะมันแบบเหมือนฟังแล้วมันแบบ กินตับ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 
เป็นไปตามความคาดหมายของพี่ดาวมยุรีครับ วันนี้ไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากฮารูฟึบไปได้เลย